เข้าข้างในอ่ะ
ฝาน็อตขันไปใส่หมดเลยทัน ชุดฝาครอบมันนะ
อ่าครับ เครส ติดไม่ติดโอ้ วิว ติดยังไงได้
แค่ท่อมันไม่มีหรอกเครื่องเก่าอ่ะ เครื่องเก่าอ่ะ ท่อเครื่องเก่าทิ้งหมดแล้วไง
แบงค์แบงค์ติดแล้วดึงอีกทีฮะ ซันซันอีกรอบนี่ซัน ดูดิติดง่ายไหม นี่
มีสตาร์ทติดง่าย
ท่อเก่ามันมีอยู่
อันนี้มันไม่มีท่อแต่แรกแล้วอ่ะหายไป
ไม่มีอ่ะ
อ้าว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 อย่าเสียฟอร์มอย่าเสียฟอร์ม
ดีดีดิ
ยังไงเขาเร่งมันไปเบาไว้
เอ้ย โอเคงาม
ร้อยสองเครื่องเลย
ร้อยได้ คืนมาสองเครื่องแล้ว